วิดีโอติดอักษรภาษาจีน หรือวิดีโอที่ติดอักษรภาษาอังกฤษ สามารถลบออกได้เพียงคลิกเดียว ด้วยเว็บ เอ ไอ one Edit เคยเจอปัญหานี้ไหมครับ เมื่อได้วิดีโอมาแล้วมีอักษรติดที่วิดีโอ
ทำให้วิดีโอของเราดูรก
ทำให้สินค้าในวิดีโอดูไม่เด่นใช้เวลาไปกับการแก้ไขวิดีโอนานมาก
และ
ปัญหาพวกนี้จะหมดไป นี่เลยเว็บ
ไป
เอ ไอ one Edit จะทำให้คุณแก้ไขวิดีโอได้ง่ายแสนง่ายเพียงคลิกเดียวต่อคลิปวิดีโอไม่เป็นก็ทำได้
ตัด
เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าจะมีวิธีการทำอย่างไร เข้ามาที่ตรงนี้นะครับ และเข้ามาที่มุมด้านล่างซ้ายมือ เมื่อเข้ามาหน้านี้นะครับก็จะเป็นหน้าการตั้งค่านะครับว่าเราจะแก้ไขวิดีโออะไรบ้าง ที่ติ๊กอยู่ช่องแรกนะครับจะเป็นการป้องกันวิดีโอซ้ำนะครับ ระบบ เอ ไอ จะลบโค้ดในตัววิดีโอแพลตฟอร์มต่างๆ
ที่
จากวิดีโอซ้ำ
ถัดมาจะเป็นลบข้อความในวิดีโอนะครับ
ตรงนี้เราสามารถเลือกได้ สอง ภาษานะครับ มีภาษาจีน แล้วก็ภาษาอังกฤษ ถัดมาจะเป็นการเพิ่มเอฟเฟกต์ด้วย เอ ไอ นะครับ ถัดมาลบเสียงด้วย เอ ไอ นะครับเอ
เอ
ไอ จะทำการเปลี่ยนเสียงวิดีโอให้คุณใหม่นะครับ โดยเราสามารถเลือกเพลงในประเทศไหนๆก็ได้นะครับ หรือเลือกสุ่มทุกประเทศก็ได้ ขั้นตอนต่อมาเป็นการเลือกคุณภาพวิดีโอนะครับ ส่วนนี้ผมแนะนำให้เลือกสูงสุดเลยนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับเรามาเลือกวิดีโอกัน กดเข้ามาที่แกลเลอรี่นะครับ และกดเข้าไปที่คลังรูปภาพ และผมจะเลือกเป็นวิดีโอนี้นะครับ และจากนั้นนะครับมากดยืนยันตรงนี้อีกทีนะครับ และกดตกลงตรงนี้นะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ รอระบบ เอ ไอ ทำการแก้ไขวิดีโอสักครู่ ก็ทำการแก้ไขเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวกดไปดูที่วิดีโอที่ก่อนแก้ไขนะครับจะเป็นยังไง นี่เลยตัวอักษรรกวิดีโอมาก แล้วเราจะไปดูวิดีโอที่แก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เพื่อนๆวิดีโอที่แก้ไขแล้ว โอ้โห เพื่อนๆมันดูสะอาดมากเลยทำให้สินค้าเราเด่นขึ้น และใช้เวลาในการตั้งค่าแก้ไขวิดีโอแป๊บเดียวเอง เห็นไหมครับ ง่ายนิดเดียว ใครๆก็ทำได้ ใครสนใจนะครับ แอดไลน์มาได้นะครับ ai-oneedits นะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ